สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราก็กลับมาถึงบ้านชลบุรีแล้วก็จะมาดู คอนโดน้องเดือนก่อนเลยนะคะ อันดับแรกสวัสดีนี่ค่ะ อันนี้ก็ เราใส่ bedding ไว้นะคะ ก่อนที่จะกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนมาดูมูลน้องเดือนของสวนเรานะคะ นี่ให้ดูชัดๆนะคะ นี่นะคะ นี่คือมูลน้องเดือนที่ยังไม่ได้ร่อนนะคะ ดูสิคะ ขึ้นมาขี้แบบอันนี้มากเลยนะคะ เยอะมากเลย ของเรานะคะจะใช้วิธีเลี้ยงแบบว่า ใช้ฟางกลบข้างบนด้วยนะคะพอถ้าเกิดมีฟางกลบข้างบนนี่ก็คือมันจะช่วยทำอะไรนะ
มันจะชุ่ม มันชุ่มเย็น
มันจะช่วยทำให้ชุ่มขึ้นนะคะ นี่
เห็นไหมขึ้นมาเต็ม
ดูนะคะทุกคน
พอชุ่มเราก็เอาถุง กระสอบปุ๋ยมาปิดไว้
เหรอ
กระสอบปุ๋ยมาปิดไว้
เอาพ่อลองดูสิพ่อ ลองเกี่ยให้ดูสิ นี่นะคะทุกคน นี่เรายังไม่ได้ร่อนนะคะ นี่ขนาดมูลไส้เดือนดิบๆยังไม่ได้ร่อนนะคะทุกคน
มันขึ้นมา นี่ตัวมันขึ้นมา
สวยมากเลย ช้าๆดิพ่อ เอาให้ดูหน่อย นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆ นี่นะคะ ทุกคนดูสิ ไม่เหมือนใครและก็ไม่มีใครเหมือนนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะ
นี่ตัวขึ้นมา
ร่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บมูล คือเวลาเราเก็บเนี่ย เราจะไม่ได้เก็บทั้งตะกร้าแล้วก็ไปร่อนนะคะ เราจะเก็บเอาเฉพาะมูลที่อยู่ข้างบนนะคะ ส่วนตัว bedding นะคะ ที่น้องเดือนยังไม่ได้กินเนี่ยค่ะ เราก็จะทิ้งไว้ก่อนนะคะ รอให้เขากินเป็นถ่ายออกมาเป็นมูลแล้วเราค่อยจะเอาไปเก็บนะคะ
มันกินเสร็จปุ๊บเห็นป่ะ
นี่
เราก็
เยอะมากเลยนะคะ
เห็นไหม
ทุกคน
พอปุ๊บก็ขึ้นมา
ดูนะคะ แทบจะมีแต่มูลอย่างเดียวเลยนะ ข้างบนเนี่ย นะคะ เยอะมากเลย เดี๋ยวก็จะเอาฟางออกนะคะ แล้วก็จะเก็บเอามูลนะคะ
มันขึ้นมา
มูลตัวนี้นะคะ เราก็จะเอาไปผสมกับปุ๋ยทางดินของเรานะคะ ปุ๋ยโบกาชิของเรานะคะ นอกจากจะมีความอุดมสมบูรณ์ของตัวมูลไส้เดือนแล้วนะคะ มันก็ยังจะมีพวกธาตุอาหารแล้วก็จุลินทรีย์ต่างๆนะคะ ที่อยู่ในมูลไส้เดือนนะคะ แล้วก็ตัวมูลไส้เดือนเนี่ยธาตุอาหารของเขาเนี่ยต้นไม้สามารถดูดซึมไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องผ่านการย่อยสลายอีกเหมือนปุ๋ยอินทรีย์อื่นๆนะคะ เยอะมากเลยนะพ่อเนาะ โอเคค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย